โอ้โห ยินดีด้วยสำหรับไบรตันนะครับได้ของฟรีอีกหนึ่งคนไบรตันเติมกลางครับเซ็นมามูดดาฮูดแบบไม่มีค่าตัวนะครับผม ถือว่าเป็นของฟรีอีกคนหนึ่งเมื่อไบรตันยืนยันเซ็นมามูดดาฮูดครับเสริมกลางแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับผม กองกลางวัย 27 ปีคนนี้ครับบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปอยู่กับไบรตันมาพักหนึ่งแล้วและมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเซ็นสัญญากันยาวจนถึงปี 2027 นะครับนั่นเลยทำให้มามูดดาฮูดกลายเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ของไบรตันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากเจ้าเปโดแล้วก็เจมส์มิลเนอร์นะ เขามาค้าแข้งในเสริมแดนกลางให้ไบรตันที่ปล่อยอเล็กซิสแมคลิสเตอร์ไปแล้วคนหนึ่งและโมเสสไคเซโดก็ตกเป็นข่าวย้ายทีมอยู่ณเวลานี้ด้วยนะครับ มาฟังสิ่งที่โรเบโตเดซบี้กุนซือของไบรตันได้พูดถึงมามูดดาฮูดหน่อยเขาบอกว่า ผมตื่นเต้นที่ได้มามูดดาฮูดมาร่วมทีมผมต้องการเขาในตอนที่ผมคุยกับซาซูโอโลและผมมั่นใจว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปสำหรับเรา เราต้องบอกว่ามามูดดาฮูดกองกลางทีมชาติเยอรมันเขาเนี่ยครับเริ่มต้นค้าแข้งจากอะคาเดมี่ของบรูเซียมิเชนกลัดบักนะครับก่อนจะย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 เขาลงสนามให้กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ไป 141 เกมยิงได้ 5 ประตูกับ 17 แอสซิสต์ตลอดช่วงเวลา 6 ปีกับสโมสรนะครับผมแต่ว่าก็ตามครับในฤดูกาลที่ผ่านมาบทบาทของดาฮูดลดลงไปเพราะว่าเจอการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับทำให้พักไปหลายเดือนทำให้เขาลงสนามไปแค่ 10 เกมในทุกรายการด้วยโอ้โหถือว่าเป็นของฟรีที่ย่อมเยาของดอร์ทมุนด์นะครับที่ไบรตันได้มาเราต้องมาตามนะว่าฟอร์มในพรีเมียร์อังกฤษจะเป็นยังไงสำหรับมามูสดาฮูสคนนี้ครับโอ้โหจัดไปครับรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม